สวัสดีครับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมการทำ กล้วยบวชชีนะครับ อันนี้ทำจากกล้วยนึ่งเลยนะครับ ง่ายๆสบายๆครับ เริ่มจากนึ่งกล้วยครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นครับ จะหั่นขวางสวยๆจะหั่นตัด งามๆก็ แล้วแต่เลยครับนี่ครับ เอากล้วยไปนึ่งก่อนนะครับ นี่เราไม่ได้ต้มนะครับ จากนั้นครับเข้าสูตรเลยครับ เรายังไม่ได้เปิดแก๊สนะครับ เราใช้น้ำกะทิ2ถ้วยนะครับ แล้วก็น้ำ1ถ้วยอย่างนี้นะครับ อัตราส่วนของเรานะครับ น้ำ1กะทิ2ครับ นี่ เราใช้กะทิ สำเร็จรูปนะครับ น้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือ สักเล็กน้อยครับ นี่ เราก็คนให้ละลายนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไป3ชอบหวานก็ใส่เต็มครับ แต่เราใส่ประมาณครึ่งหนึ่งครับ หรือ3/4ก็ได้ครับ มันจะได้ไม่หวานมากครับ เรายังไม่เปิดแก๊สครับเรา คนให้ละลายกันก่อนนะครับ นี่ คนไปเรื่อยๆจนละลายครับจนไม่มีเสียง กดแก๊สกดแก๊สใน หม้อนะครับ แสดงว่าน้ำตาลละลายนะครับ ก็ เตรียมไว้ครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็ ไปเปิดแก๊สกันเลยครับ พอมันละลายแล้วครับ ก็คนไปอย่างนี้ครับ ถ้ามันไม่ละลายครับ เราก็ค่อยไปเปิดแก๊สครับ แก๊สก็ใช้ไฟอ่อนๆก่อนครับ เพื่อไม่ให้ติดหม้อเราก็คนครับ เรามีใบเตยอยู่หน้าบ้านเราก็จัดใส่ครับ เพิ่มความหอมเข้าไปครับ ใบเตยมาจากบ่อเลี้ยงปลาครับ นี่ครับ เพิ่มความหอมเข้าไปครับ ทำง่ายๆครับสูตรง่ายๆครับ ไม่ได้ต้องต้มกล้วยครับเราเอาไปนึ่งครับ จะได้รวดเร็วขึ้นครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาต้ม กล้วยครับ ถ้ามีกล้วยต้มก็ ใส่ลงไปครับ อันนี้ ชิมรสชาติให้เรียบร้อยครับ นี่ครับน้ำเดือดครับ เรามีกล้วยที่สุกอยู่นะครับ สุกจนเละแล้วนะครับ เสียดายของครับ เราก็มาใส่ด้วยกันเลยครับ เป็นกล้วย ไข่นะครับ สีออกเหลืองๆครับนี่ครับ มันสุกนะครับ มันกินไม่ได้แล้วครับ เรามาต้มซะ เพิ่มสีสันครับ เหลืองอลามงามตาครับ อันนี้เป็นกล้วยธรรมดาครับกล้วยสุกธรรมดาครับไม่ได้นึ่งไม่ได้อะไรครับ ก็ต้มไปครับ สัก 10 นาที 15 นาทีก็พอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเละครับเพราะมันเละแล้วครับ ชิมรสชาติกันอีกครั้งครับนี่ พอเดือดอีกหนึ่งครั้งครับ เราก็ใส่กล้วยที่เรานึ่งครับ ท่านจะนึ่งจะต้มไว้ก่อนก็ได้ครับแต่ของเรานึ่งไว้ครับ นี่ครับ ประมาณ 6-7 ลูกครับ ตีไปซะหวีหนึ่งก็ได้ครับสูตรนี้ครับ น้ำตาล2น้ำตาล1ถ้วย กะทิ2น้ำเปล่า1นะครับ เกลือเล็กน้อย นี่ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสัก นาทีหนึ่งครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นการค่า ความอร่อยครับ คุ้มค่ากับความอร่อยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ท่านจะกินแบบ ร้อนๆสดฮ้อนๆก็ได้ครับ นี่ดูน้ำกะทิครับเข้มข้นใช้ได้เลยครับ ความหวานนี่แล้วแต่ชอบเลยครับ หรือท่านจะใส่ น้ำแข็งอย่างนี้ครับ ใส่น้ำแข็งไป1ถ้วยก็ยังหวานครับ นี่ มีทั้งกล้วยที่เป็นดิบๆที่ไม่ได้ผ่านการต้มครับ ผ่านการนึ่งครับ น่าทานขึ้นมาทีเดียวครับ นี่ครับสดเย็นๆครับ ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับผม